สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องแม่จัดให้ Channel วันนี้อยู่กับการ1-1กับพ่อ EP 2
อีกเช่นเคย นี่เราจะมาดูนะครับว่า
วันนี้ผมก็อยู่กับ ช่องแม่จัดให้ Channel นะ วันนี้ผมก็มากับคุณนัทนะครับ ผมได้มากับคุณนัทนะครับ
ครับทุกคน ผมยังไม่ได้เปิดคลิปนะครับทุกคน
ก็ตอนนี้ผมได้อยู่กับพ่อนะครับ ไอ้นัทไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะเล่นก่อนคนเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเล่นให้
ไม่ผมขอเล่นครับพ่อผม
First blood.
คือผมบอกคุณว่าอะไรครับ
ไม่ผมเดินก่อนไม่เป็นไรครับ
ได้
ขอผมตอบได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ
AK ไหนวะ AK
เดี๋ยวขอเดินก่อน
ผมจะให้พี่นัทดูผมเล่นนะครับ พี่นัทไม่ต้องเล่นนะโอเคไหม
ไปเลย เลย
ผมเล่นคนเดียวนะ
ครับ
เสียงใครมันยิงปังปังที่มันเปี้ยงหรือปะ
เดี๋ยวก็ต้องขอตัวออกไปเปิดคลิปก่อนนะครับ
โอเคครับ ก็เราอยู่กับคุณนัทนะครับ
ไม่สนละยิงแม่งอย่างเดียวครับ
First blood.
อะไรวะ
ยิงไงก็ไกลอะครับน้องๆ
ทำไมมันยิงไกลมันโดนนะกูยิงเป็นร้อยนัดมันไม่ตายวะ
ก็ขออภัยที่พ่อผมพูดคำหยาบนะครับ เดี๋ยวผม
ไม่
จะซื้อปืนที่คุณอยากได้ให้ครับ นะ
รู้ไม่ต้องสอนเลยหลบไปเลย
ก็พ่อผมไม่เชื่อผมนะครับท่านผู้ชมก็นิสัยพ่อผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ไอ้บอก ครับโอเค
คนดูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพ่อผมจะชนะไหมคุณนัทไม่ต้องเล่นนะครับผมขอเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวคุณค่อยเล่นครับ
เล่นนี้ผมขอเล่นครับทุกคน
พี่นัทอย่าเพิ่งเล่นครับผมยังไม่ให้นัทเล่นนะครับ
เล่นนี้ผมขอเล่นครับทุกคน
ให้นัทดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งนัท
แอบใครวะ ไอคนนี้มันใครวะ
ก๊อฟไง
เอ้า
First blood.
หมดแล้ว
เมื่อไหร่วะ
บอก
ก็เป็นไงนะครับท่านผู้ชมฝีมือ
เฮ้ยไม่เป็นไรเหลืออีกกี่รอบ
เหลืออีก3รอบครับ
ของปืนแรง
เดี๋ยว รอบต่อไปเดี๋ยวผมขอออกไปเปิดคลิปก่อนครับเดี๋ยวคุณค่อยเชิญ
ครับ
เฮ้ยปืนนั่นไหนมันถึงจะเล็งสไนได้อะ
โอเคนะ
ก็ปืนสุนัยนะครับ
เอาไม่ได้
ก็เรามา
รอบนี้คุณไปก่อน
ดูกันนะครับว่าผมจะโหดหรือว่าผมจะกาก
ไปก่อนครับรอบนี้
ผมวิ่งใส่อย่างเดียว
วิ่งมาระวังโดนปืนนะครับระวังโดนปืนนะครับอ้าวกระสุนหมด ระวังโดนปืนนะครับระวังนะครับ
ไปครับตอนนี้ก็จะไปนะ
แอบเว้ย
ทำ
ยิงที่หัวครับทุกคน
นัดออกลงนะครับ
เอายังไม่ตายเหรอน่ะ
จังหวะนี้ผม
มีดิ้นมีดิ้นหมดยัง
ตอนนี้นะครับ
ตัวมันอยู่ไหนวะ
หัวเขาเลยนะครับ
ไม่รู้
เอา เฮ้ย
ท่านผู้ชมครับ
ตายแล้ว
ก็ขอไปที่พ่อผมพูดคำหยาบนะคนดู
แม่งลุมนี่หว่า
พี่นัทอย่าลืมพี่นัทอย่าลืมพ่อหนูบอกอย่าลืม
นี่หว่าเฮ้ย
Need equipment.
เกลียดคน
รอบนี้เดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับ
Thanks.
เกลียดคนแก่นะ
ขอโทษครับท่านผู้ชม
ใน ผมอยู่ร้านตอนนี้ผมขอไปก่อนนะครับ
ไปเปิดคลิปใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
เอามาดูกันว่าผมจะโหดหรือเปล่านะครับ
แหม ไอ้วงไอวอเหรอ
คุณก็ไป
อ้าว เฮ้ยมึงเล่นสไนเหรอ
ไม่ได้เล่นสไนวูดครับ
อย่า
ท่านผู้ชมพ่อผมไม่เชื่ออีกตาเดียวผมก็ชนะละ 5-0 ฮะ
มึงเล่นสไนเหรอ
มานี่ปืนเนี่ยปืน
50อะไรพ่อยิงกอล์ฟตายไปรอบนึงแล้ว
มาครับทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ผมขอออกโรงนะครับ
เนี่ยปืน
ขี้โกงนี่หว่า
คุณอยู่นี่ครับเดี๋ยวรอบนี้ผมขอออกโรง
จะจบแล้วจะจบแล้ว พี่นัทอ่อนให้พ่อรอบหนึ่งดิ
ไม่ ตายคือตายเว้ย เฮ้ยอะไรมันยิงไวเกินอ่ะคนออกจากวงเลย
อะไรไม่ก็
เล่นสไนเหรอได้
ตายครับ
ฟักอยู่
ก็ขอเดี๋ยวผมจะทำการแก้มือนะครับ
ขอแก้มือตัง
4 นาทีเองนะครับคลิปอย่างสั้นนะครับ คุณนัทครับแก้มือ
เดี๋ยวขอออกไปเปิดคลิปก่อนนะ
ขอแก้มือ คนดู
เอาสังหารคนคนหนึ่งแล้วทำไมมันถึงไม่ได้มาทีหนึ่งอ่ะ
ห้องสังหาร2 คน
อ้าวก็แสดงว่าลุมนี่แบบเนี้ย
อยากนั่งสบายให้ขึ้นรถทัวร์
ฮะ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะต้องรอไอ้นัทมาเปิดคลิปนะครับ
เปิดคลิปอะไรอีกอ่ะ
ไอ้นัทมันจะทำคลิป ขออภัยนะครับ
อ้าว อะไรวะเสียเวลาคนดูเว้ยเฮ้ย
ทำต่อทำต่อกดทำต่อดิ
ทำไมเวลา ไหนอะ ทำต่อไง โอ้ใกล้ความจริงไปอีกหนึ่งขั้นแล้วอะไรวะอุตส่าห์ไปซ้อมมาทั้งวัน
ก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบนึงนะ
เอาเล่นเลย
ไป
ตอนแรกไม่นึกว่า
เสียเวลา
นี่มันชุดไอ้เข้นี่หว่า
คนดูเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะว่าพ่อผมจะชนะไหมนะ ผมจะให้อีกตาหนึ่งนะครับ
จะยิงหัวเต็มที่แล้วเนี่ย ไม่จะคุยอ่ะ
เกมนี้ ก็มาแล้วนะครับ
อ้าวไม่มีปืนให้ซื้อ
ก็ซื้อดิอย่าพึ่งเซ้ย
ซื้อตรงไหนแล้วมันไม่มีที่ซื้อ
ก็เปิด
โอ้ตายแล้ว
พร้อมนะครับทุกคน ผมพร้อมแบบเต็มที่เลยครับทุกคน
ใช้ปืนสั้น
ทุกคนเดี๋ยวผม
คนต้องเชื่อผม
ก็จะเล่นแบบเต็มที่นะครับ ท่านผู้ชม
เอาแบบไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ขอซื้อปืนก่อน ตอนนี้พวกคุณออก เนื่องจากว่า
โอ้มองไม่เห็นยิงแม่ง
ออกคนละ ทีมนะ
เป้าแดงครับเป้าแดงผม
ทั่วเลย ไหนครับ
คุณก๊อฟครับสวัสดีนะครับ แนะนำช่องหน่อยครับ
เอาง่ายๆครับผมตาย
อ้าวโดนซ้ำศพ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 มันไส้มันไส้ตายครับ ตายครับ
โดนในนัดแน่โดนในนัดวาย
ไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมต้องลุมอ่ะ
ตาย
ไหนบอก1-1อ่ะ
คนดูพ่อผมแบบ
เฮ้ย
นัด
งี้มัน2-1เอาเปรียบคนแก่เฮ้ย
นัดหยุดหยุดหยุด
เฮ้ยเด็กพวกนี้ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ย
นัด
เปรียบคนแก่ได้
หยุด
โอเคครับ
ไงวะ
นัดหยุดก่อนนะ
เดี๋ยวผมหยุดให้
หยุดให้ก่อนหยุดให้ก่อนพ่อผมแม่
ก็วันนี้ครับแล้วก็จะมา1-1กัน คุณ
มาเลยนะครับท่านผู้ชม
ออกไปก่อนเลยครับ
มาเลยนะครับ ว่า
ไปก่อนเลย
รอบนี้ผมจะ1-1เลยนะครับผมจะไม่มีการอะไรเลยนะครับ ทรงนี้เล็ง
ออกไป
ตัวนี้
เป้าแดง
ขออนุญาตถือไอ้บอลก่อน
อยู่ไหนล่ะ
รอบต่อไป
ก็จะมองโทรศัพท์พ่อดิโถ
เดินตรงมาอย่างเดียวไม่เห็นจริงหรอ
ไหน
ก็ตรงมาหาพ่อนั่น
ก็มันมองไม่เห็นเนี่ย
โอ้ยคนดูผมตาย
ตายแล้ว
แดงเถือกครับ
นัดต้องออกลองฮะนัดต้องออกลอง
เราไม่ตายไปแล้ว
มีใครนอนอยู่นั่นน่ะ
ก็ตายแล้วไง
ซ้ำเลย
คนดู
จังหวะนี้ครับผมออกแล้วนะครับ โอ้โหหัว
เป็นไง
พ่อผมโปปะเนี่ยคนดู
เป็นไงไม่มีโปรครับนี่
ตึ้ง
แน่จริงเล่นอย่างนี้ให้ได้ดิครับโอ้
เล่นได้ครับทุกคนเล่นได้หมดครับ
แล้วปืนอันเมื่อกี้ไปไหนอะ
ก็นี่ไง
เล่น
ปืน
เล่น
ในพ่ออะ
ก็พ่อผมนะครับ ดึงหัวพี่นัทกับผมนะครับ
ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพานะครับเดี๋ยวรอบนี้
เอายิงแล้วเหรอ
ยัง
ไม่เสียงใครยิง
ยิงเล่นเฉย
เฮ้ยอย่ายิงไอ้
รอบนี้ผมออกครับรอบนี้ผมขอออกครับ
ๆไอ้นัทออก
เก็บไปหนึ่งครับ
โอเคครับผม
เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ
มาดิ
ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ
เฮ้ยคนดู คนดู
ยังไม่ตายเหรอ
เฮ้ยคนดูไม่ใช่เลย
ยังไม่ตายเหรอ
ตึงมากเลยครับทุกคน
ใคร
บอก
อย่างเงี้
เตรียมอ่ะคน
แล้ว
ยไม่ยอมไม่ได้
ดูใครเตรียมอ่ะ
มีเตรียมหรอกมีเตรียมหรอกเตรียมเติมอะไร
อย่างนี้ก็เกิดไม่เหลือคุณดู
ก็บอกแล้ว
จังหวะนี้
ผมแพ้แน่เลยคนดูเป็นกำลังใจให้ด้วย
อ้าวรอบนี้ไม่มีสไนตาย ปืนสไนพ่อไปไหนวะ เฮ้ยมันเสร็จยังเนี่ยมันยิงกันอยู่
ยัง
อ้าวก็ตายหมดแล้ว
เสร็จแล้วพ่อ2-1เนี่ยก็1เลยนะ ก็รอบนี้นะพ่อผมโดนงัดหัวแบบ slow motion แน่นอนครับ
ตัวหนึ่ง
ผมวิ่งตรงมาหา
จัดไปแล้วทุกคน วันนี้ผมก็จะพูดน้อยหน่อยครับเพราะว่าเขาก็ทำช่องเหมือนกันครับผมก็เขาก็ลงคลิปเหมือนกันครับผมก็อัดคลิปอยู่แต่เขา
โอ้โห
ตายครับ
ปืนสั้นไม่แรงอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้จู่อะไรวะ
ก็2-2นะครับท่านผู้ชม
โอ้
ก็
ผมไม่ได้ออก
ย
ไม่ถือว่า
โกนะ
เป็นอะไรนะครับซื้อนะฮะ
ไหนปืนสไนคืออันไหนอ่ะ
อันนี้ฮะท่านผู้ชมพ่อผมอยากเล่นปืนสไนนะเอาอันนี้หรืออันนี้
ไหน อันนี้ดีกว่า
ทำไมอะครับ
โอ้โหราคาโคตรแพง
คนดูพี่นัทจะเล่นสไนแล้วพี่นัทบอกว่าไม่ไหวแล้วไง แล้วพี่นัทเล่นสไนจริง
ไหนวะ
ผมได้วิ่งมาหาพ่อนะครับ
อ้าว เฮ้ยยังไม่ทันออกจากที่เลยยิงกูแหละ
ทันที่ยิงเลย
คนดูพ่อหัวร้อนนะ3-2อะนะ
อะไรวะ
คนดู
ผมยังไม่
กูยังไม่ได้ขยับขาเลยเฮ้ย
ผมว่าให้พ่อผมเล่นปืนเดิมเหรอครับ
ไป
ที่พ่อผมยิงหัว พ่อผมเล่นปืนเนี้ยคนดูเล่นพ่อผมเล่นปืนนี้โคตรโหดอ่ะ ยิงหัวผมได้ไงอ่ะปืนนั้นอ่ะ
ผมยังไม่ทันได้คิวครับ ผมยังไม่ได้คิวเลยครับ
เดี๋ยวรอบนี้ให้นัทฆ่านะครับเพราะว่าผมไอ้นัทไม่มีคิวครับ
ให้ผมได้คิวไหม
ให้นัทฆ่านะ
ตอนนี้ยังเปิด
อะไรวะแตกอีกแล้ว
ผมล้ม
พ่อผมโหดจังวะ พ่อผมไปไหนวะ
ผมโดนยิง
First blood.
ร้อย
ผมโดน
เฮ้ยใครยิงข้างหลังวะ
ผมครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
คนดู
ลุมอีกแล้วมันลุมอีกแล้วแล้วบอก1-1อะไรเนี่ย
คนดูคนดู คนดูรอบนี้ผมจะ1-1จริงๆนะ
ร้อนแล้วนะ
พี่นัทไม่ต้องเล่นพ่อหนูไม่เชื่อนะครับพ่อหนูไม่เชื่อพี่นัท
เดี๋ยวเจอ AK47 เจอเดี๋ยวเจอ
ผมขอออกลงมั่งดิครับ
แล้วบอก1-1แม่งรอบยิงข้างหลังเฮ้ยเด็ก
ผมขอออกนะครับเรื่องนี้
ให้นัทเล่นก่อนมา
1-1หาอะไรไม่ยิงข้างหลังเนี่ย
นัทเล่นก่อน พ่อเล่นเหมือนเดิมดิ
ไม่อยู่ไหน
ว้ายพ่อตาย
กูยังไม่ทันมองเห็นมันเลยเฮ้ย
คนดู5-2แล้วนะเกมสุดท้ายผมชนะแล้วนะ
ไม่เอามันบอกว่า1-1อันนี้มันโกงว่ะ
มารอบนี้
เมื่อกี้ผมไม่ได้ส่งอะไรเลยนะครับคุณดูก็เห็นนะครับ
ต้องสองตัวเฮ้ยกูตัวเดียวเฮ้ยจะหัวร้อนแล้วนะ
ฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อย
แม่จัดให้ channel อย่าลืมกดติดตามไปถึง1,000 sub ด้วยตอนนี้300 sub แล้วครับ
ผมยังไม่ได้เลยครับสักคนติดตามผมได้แค่ประมาณกี่คนไม่รู้ครับ
ตัวมันอยู่ไหนวะ
ผมได้เดินมาหาพ่อผม
นี่ใครวะ
ก๊อฟนี่แหละ และผมก็ได้แตกครับ
อ้าวแล้วก็มาใหม่อ่ะ
ก็อยากเล่นกับพ่อ นัทจะตายหรือเปล่าไอ้นัทจะตายหรือเปล่าไอ้นัทจะตายหรือเปล่า ชนะฮะ
ยิงมันแดงเถือกให้กูตายได้ไงวะเฮ้ย
คนดู ชนะเหมือนเดิม ไปฝึกมาใหม่ แก้มือไหมครับแก้มือไหมครับ
อะไรวะ งงว่ะ
แก้มือครับ
แก้มือ
พอละจบคลิปครับ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมแม่จัดให้ channel
ให้ channel นะครับ อย่าลืมกดติดตาม
แล้วต่อไปเราจะทำคลิปเล่น Free Fire บ้าบอบ้าบอ1-1แต่ว่าโดนเด็กลุมนะครับ สำหรับผมมือใหม่ครับแต่ว่าเด็กอะมือเก่าแล้วแต่ลุมผมอะครับแบบนี้ไม่เป็นธรรมนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย